กันเรา หรือ มันป่า
มันปลา
ครับ
อ๋อตาม ก็จะเหมือนที่กันเกลา
เรา
ดอกหอม ไหม
ผม
กันเกลาเป็นสัญลักษณ์ของ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
อืม
ดอกกันเกลาเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เคยนักท่องเที่ยวมาก็ให้100,000
ขนาดนั้นเลยก้าวของอุทยาน <laughs> ผมพูดเล่นมั้ง
เขาก็พูดแต่เรื่องจริงๆอะผมเอาลงไปไม่ได้หรอกครับ
เอาโอ้โห
เขาบอกถ้าเอาลงไปข้างล่างนี่มูลค่าจะเยอะกว่าแสน
วันนี้เราก็มาศึกษาเส้นทางธรรมชาติที่น้ำตกบ๋าหลวงนะครับ ก็มีหลายสถานี ตอนนี้เรามาถึงสถานีที่ 10 แล้วครับ เพราะตอนนี้มาเป็นลานหินข้างหน้านะครับ ส่วนแม่กุ้งกับเชฟก้อยก็เดินอยู่ข้างหน้า ตอนนี้คล้ายๆฝนจะตกรินๆนะครับ แต่เราก็ใกล้จะถึง สถานีสุดท้ายแล้ว ข้างหน้าเป็นอะไรนะ อ่างลอยเหรอครับ
ลอยครับ
อ่างนางลอยนะครับเพื่อนๆ
นางลอยไม่ได้นะคะต้องนางลอยเท่านั้น
ฝนเริ่มจะตกแล้วครับ
มันมีที่มาที่ไปครับ
อ๋อเหรอ
มีที่มาที่ไป แล้วผมบอกว่าเดิมที่บริเวณที่ชาวบ้านเขาก็ขึ้นมาบน
โอ้ค่ะ
แล้วผู้ชายก็มาผู้หญิงก็มา ผู้ชายก็นั่งกินเหล้าเสวนากันก็ตกลอยน้ำเล่นน้ำ เป็นที่มาของคำว่าอ่างนางลอย
อ๋อ นางลอย
แล้วก็เกาะไข่แบบนี้ แล้วทีนี้ก็มันไม่ขึ้นจาก น้ำมันก็ไหลวนไปวนมาวนมาวนมาจนมันเกิดเป็นบ่อขนม เป็นบ่อขนมก็จะเกิด ที่มันลึก ใช้เวลานานมาก
ค่ะ
จะมีแอ่งนี้กับแอ่งนี้ไปอีกสองบ่ออีกสองเรื่องแต่เป็นความลึก ค่อนข้างมาก แต่น้ำแต่น้ำไม่แข็ง
อืม อันนี้ก็คือถูกเป็นการใช้กัดเซาะของธรรมชาติทั้งนั้น
เป็นใน ใช่ครับ
อืมอืม
ถ้าสังเกตตรงนี้มันเคยมีเด็กมา
ใช่
โอ้
อันนี้เรียกว่าอ่างนางลอยนะครับเพื่อนๆ น้ำใสครับ อยู่ที่ทัศสวย ต่อไปสถานีสุดท้ายเลยครับเพื่อนๆ เมื่อกี้เราก็อ่างนางลอยนะครับ มีที่มาที่ไปเดี๋ยวแม่กุ้งอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
ตรงนี้
บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับมีพื้นที่เป็น 50% ของในเขตของเรา แล้วก็เรียกว่าป่าเต็งรัง
ครับ
ป่าเต็งรังนี่จะมีทุ่งหญ้าสลับกับต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่สลับกัน แล้วพอ ก็ประกอบไปด้วยต้นเต็งต้นรังและต้นไม้ชนิดอื่นด้วย
ครับ
ครับบริเวณใต้ต้นไม้เนี่ยจะมีเห็ด ละโงก
อืม
เห็ดปวกเห็ดตะไคร่เกิดอยู่
ครับ
น่าจะเยอะมาก แล้วก็พอถึงหน้าแล้ง ไข่มดแดงชาวบ้านก็จะขึ้นมาแย่ไข่มดแดงกันบริเวณต้นไม้แถวๆนี้ครับเต็มไปหมดเลย
อืม ครับ
อืม
แต่บริเวณนี้ก็พอฝนตกเร่งๆหน่อย ดอกกระเจียวก็จะเริ่มเกิด
อืม
อ่า
เราเรียกว่าป่าเป็นเต็งรังนี่เรียกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตของคนอีสาน
อ๋อ
ครับเป็นที่ทำที่อยู่ที่กินของเขาเขา
ครับ
ค่ะ
มาหากินแถวนี้ซึ่งเราก็จะไม่จับไม่อะไรเขาก็ปล่อยเขาเป็นวิถีชีวิตของเขา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เรื่องปกติครับวันนี้
ครับ
อนุญาตให้ชาวบ้าน
วิถีชีวิต
มาหาได้ด้วย
เนาะวิถีการหากินของชาว
ครับ
ค่ะ
บ้านนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นสถานีที่น่าสนใจนะครับ
มีทั้งเห็ดไข่มดแดงดอกกระเจียวค่ะเพื่อน
ใช่ ไม่ว่าที่บาหลวงหรือที่อื่นเนาะที่มีป่าเต็งรังก็จะมี วัฏจักรหรืออะไรนะวงจรชีวิต <laughs> ก็จะคล้ายๆกัน
ครับ ช่วงนี้ก็ แมง กำลังออกแมงทับ
แมงทับ
แมงคาม
แมงทับแมงทาม
จะอยู่ต้นมะค่าส่วนใหญ่
อืม
นะครับ ที่รอยเห็นรอยอย่างนี้ไหม
ๆมาฆ่าแต้
ครับชาวบ้านเอาหินทุบ
เพื่อ
ให้แมงคามหล่นแมงทับหล่น
หล่นลงมาแล้วก็
อ๋อ
ใช่ครับ
เก็บแมงคามไป
ครับเอาไปก้อยเอาไปทอดกิน
แล้วอันนี้ อ๋ออันนี้ก็อนุญาตเช่นกัน
ได้
โอ้
กระต่ายใหญ่เห็ดละโงก ดอนเดียวเลยครับกระต่ายใหญ่เต็มเป็นตะกร้า
แสดงว่าชาวบ้านไปไม่ถึง
พอดีช่วงนั้นฝนตก
ขี้เกียจ
เร่งพอดี
แกเก็บไปเมื่อตอนไหนคะเสาร์ที่แล้วเหรอคะ
เมื่อ 2-3 ปีก่อนครับเก็บมาแล้วก็
อ๋อแสดงว่ายังเหลืออยู่
ไม่ครับมันจะเพราะมันเกิดแล้วมันจะไม่มันก็จะไม่ค่อยเกิด
อ๋อเหรอคะ
บริเวณนี้แสดงว่าไม่เคยมันยังไม่เคยเกิดเลย
อ๋อเหรอ
แล้วหัวหน้าก็เอามากินต้มกินแต่เที่ยงด้วยกัน
อ๋อ
ก็ ไม่ต้อง เอามาเพราะที่ตัด
โอ้
ใบมันเนี่ยจะกินได้เอาไปจิ้มกับน้ำพริกได้
เหรอคะ
ใบอ่อนๆนะครับยอด
ยอดมันเนี่ยเหรอคะพี่
เนี่ยครับ
กินสดๆได้
จะสดก็รสชาติจะฝาดๆส้มๆ
ชิมไหม
ต้องเอาใบ
เขียวอย่าไปเหยียบนะ อย่าไปเหยียบมันจะเขียว ระวังลื่นนะ
โอเคค่ะ
อันนี้สถานีสุดท้ายนะครับสถานีที่12ประติมากรรมหินทราย
อ๋อ
เดิมทีเนี่ยลักษณะรูปร่างมันคล้ายๆกับในรูปนี้
เหมือนเห็ด
อืม
ครับมันจะเป็นลักษณะรูปนี้ ซึ่งมันเกิดจากครับเกิดจากการกัดกร่อนของลมของฝนของอะไรต่างๆพวกนี้มันจะทำให้เป็นรูปร่างที่เราจินตนาการของเราออกไป
เหมือนเสาเฉลียง
ครับ
ครับ
แต่ปัจจุบันตรงนี้มันพังทลายลงมาแล้ว
อืม
อ๋อ
ครับแล้วเจ้าหน้าที่ของเรามีความสามารถเพียงแค่เอาหินก้อนใหญ่ๆไปวาง
อืม
อืม
แต่นักท่องเที่ยวเก่งกว่าเราก็เล็กๆเอาไปวางได้ครับ
ค่ะ ก็เลยเป็นอันนี้ขึ้นมา
เขาก็เลยเป็นก้อนเล็กๆอยู่ข้างบน
อ๋อ ครับผม
แต่ก็แปลกเนาะอันชิ้นใหญ่ๆมันหล่นไปไหนไม่รู้
ก็หล่นลงมาเนี่ยครับก็พังลงมาเนี่ยครับก็แตกมาพังลงมานะครับใช่
ก็แตกเนี่ยใช่ไหมพี่ ก็แตกไอ้ตัวที่ข้างบนอะไรนี่ก็แตกอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
แตกครับ ครับนี่เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะตรงกลางนี่ครับรอยแตกมันเป็นท่อน
ไม่ได้เป็นคนทำใช่ไหมพี่การหล่นลงมาหรือธรรมชาติพายุ
ก็เด็กขึ้นในปีนเล่นอะไรบ้างนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยปกติจะอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเนี่ย
โอ้ อ๋อ
ตรงนี้เนี่ย
ครับ
เนี่ยมันแตกออกมาแล้วตรงนี้จะเป็นคล้ายๆดอกเห็ด
อ๋อค่ะค่ะ
ครับมันซ้อนกันอยู่
ค่ะ
เนี่ยสองก้อนนี้จะตั้งขึ้นอย่างนี้
อ๋อ ก็เลยไม่ได้เห็นภาพนั้นเลย
ครับ
ไม่งั้นก็จะเหมือนเสาเฉลียงที่อุบลเนาะ
ครับ
ที่ผาแต้
แต่ในบริเวณเขาสวนกวางมันก็ยังมีอีกนะครับที่ลักษณะว่าเป็นหินรูปร่างแปลกๆก็สวยก็เรียกว่าบาหินตั้งอยู่ทางเขตฝั่งอุดร
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไปทางสะพานหินแล้วก็ทางนู้น
ค่ะ
ตรงนู้น จะมีผาหินตั้งเป็นรูปเหมือนเขาตะปูอ่ะอยู่ประมาณ 2-3 อันแล้วเป็นลานกว้างๆเลย
อืม
ลานเหมือนกับลานบาหลวงอย่างเงี้ย
ค่ะ
อะไรบาหินตั้งของนั้น
ครับ
สวยมาก
อืม
จะได้พังแล้วแต่ว่าของเราก็ยังมีอยู่บ้างแต่ต้องเดินไปไกลประมาณ 2-3 กิโล
อืม
ไปสำรวจแล้วยังมีสภาพที่เป็นประติมากรรมหินทรายยังมีอยู่บ้าง
ครับครับ
แต่ต้นนั้นมันไกลมากเราเปิดไปท่องเที่ยวไปไม่ไหวแน่ๆครับ
ค่ะ
ก็คือ สถานีสุดท้ายแล้วครับตอนนี้สิ้นสุด
สถานีสุดท้ายแล
ครับ
อันนี้ไปไหนได้
้ว
ลงไป
ไหมคะ
อันนี้ก็ลงเป็นน้ำตกแล้วครับ
ที่น้ำตก
อ๋อเราไปทางนู้นได้ไหมคะ
ลงไปน้ำตกแล้ว ก็ไปทางนี้นะครับกลับแล้วครับเราก็จะกลับไปที่ลานจอดรถ
ไปตรงนี้เหรอ
คุณอยากกลับแล้วใช่ไหมคะ
จะคิดว่ากลับทางเดิมเหรอคะ
คุณอยากกลับแล้วใช่ไหมคะคุณ
นึกว่ากลับ
กลับก็เสร็จแล้ว
สถานีสุดท้ายผ่านไปแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้กำลัง จะลงไปที่น้ำตกบ๋าหลวงนะครับ แต่ไม่ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ทางฝนก็เริ่มจะตกเหมือนกันนะครับ ก็เลยต้อง รีบนะครับ ก้าวเท้าฝีเท้าให้เร็วขึ้น จะได้ไม่เปียกกันนะครับตอนนี้
น้ำ น้ำมาจาก จะมาจากเขาสวนกวาง
อ๋อ
มันจะผ่านหลายหมู่บ้านมากเลยแล้วก็จะผ่านไหลลงมานี่
มันเลยขุ่น
ครับเลยกลุ่มจะผ่านที่ไร่ที่นาชาวบ้านเขาเพื่อที่สามคนที่ไป
ถ่ายได้ให้มันดูเหมือนน้ำตกใหญ่ๆได้ไหมน่ะ
ใช่
อ๋อ
แต่ขาคนแบบก็ตาม
ค่ะเพราะว่าเขาเป็นนักวิ่งไง เขาวิ่งกันเป็นพวกขาแรงอยู่แล้วไปเช้าเย็นกลับ ไปสองเขาแล้ว นักวิ่งเยอะอยู่ค่ะที่ไปเช้าเย็นกลับพุ่งเจอหลายหลายคนแล้ว
อ๋อ
ปีที่แล้วไปขึ้นก็เจอแบบไปขึ้นก็ค่ะทีมYouTube ช่อง Happy Mom 2365 และช่องลุงพันทองใจดี
ครับทีมงานคีเบอร์
ก็ขอ ใช้ทีมงาน
และพี่
คีเบอร์พี่ก้อย
เชฟก้อยด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณพี่ปานศักดิ์ค่ะ
ก็ขอขอบคุณครับ
ครับผม
ที่พาให้ความรู้ใช
อำนวยความสะดวกให้ความรู้พวก่เราครับ
ใช่
ครับ
การท่องเที่ยวอุทยานนะคะถ้ามีเจ้าหน้าที่ ไปด้วยเราจะได้ความรู้ได้ที่มาที่ไปของสถานที่นั้นๆ
ครับ ครับ
วันนี้ก็โชคดีที่มีพี่ปานศักดิ์พาทีมเราไปค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะตัดต่อภาพสวยๆ
ครับ และ
ครับ
และก็ความรู้
ขอบคุณ
ขอบคุณหัวหน้าจุ๋มหัวหน้าวิภากร
หัวหน้าจุ๋มด้วยนะครับ
ใช่ครับที่ภาคกรและน้ำอ้อม
ที่ ใช่ค่ะที่ให้อำนวยความสะดวก
ที่อำนวยความสะดวกกับพวกเรานะครับ
ให้ทีมเราค่ะ ค่ะแล้วก็พวกเราก็กราบขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่อีกครั้งค่ะ
ต้อง ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วมาเที่ยวกันนะเพื่อนๆ
ครับมาเที่ยวกันนะครับ
บาหลวงค่ะนี่นะคะเพื่อนๆจากที่แม่กุ้งได้ไปเดินป่ากับพี่ๆเจ้าหน้าที่มานะคะจะพบว่ามีนักท่องเที่ยวบางส่วนเนี่ยได้ทิ้งขยะไว้ก็อยากเอามาฝากให้เพื่อนๆนะคะว่าระยะเวลาการย่อยสลายของวัตถุที่เพื่อนๆทิ้งไปเนี่ยในตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยมันใช้เวลานานมากเพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆเอาขยะอะไรเข้าไปแล้วกรุณามาทิ้งถังขยะ ด้วยนะคะเห็นไหมเนี่ยอย่างขวดพลาสติกเนี่ย450
ไม่บาง
ปีเลยนะเพื่อนกว่าย่อยสลายอีขวดแก้วขวดเบียร์เนี่ยที่แอบเอาไปกินเนี่ยก็ไม่ย่อยสลายค่ะกล่องโฟมไม่ย่อยสลายค่ะอันนี้ก็มากกว่า450 ปีค่ะ